ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับมาดูเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของคนตกท่อนึกว่าจะมีแค่กทมนะครับหาดใหญ่ก็มีคือมันมีเพจเพจนี้ครับโพสต์ข้อความว่าลูกเพจฝากถามถึงเรื่องขั้นตอนการขอรับเงินเยียวยาหลังจากที่ลูกสาวอายุสิบแปดปีไปเดินตกท่อที่หาดใหญ่แล้วก็เข้ารักษาที่มอหมอบอกมีขั้นตอนศัลยกรรมพลาสติกด้วยนะครับและก็ได้ไปยื่นเรื่องที่เทศบาลทางฝ่ายนิติกรบอกว่าต้องเสร็จสิ้นการรักษาและก็นำใบเสร็จไปยื่นและก็จะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบหลายขั้นตอนนะครับพร้อมกับภาพถ่ายลูกที่บาดเจ็บเย็บที่ขาและก็ภาพท่อระบายน้ำที่เกิดเหตุคนก็สนใจกันเยอะครับเรื่องนี้ล่าสุดนะครับนายสัมฤทธิ์บุญรัตน์รองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่หรือว่ารองนุ้ยได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วนะครับซึ่งอยู่ภายในซอยจันทราชอนุสรณ์ในเมืองหาดใหญ่ฝาท่อผุพังเป็นรูจริงครับกว้างประมาณ สามสิบคูณสามสิบ เซนติเมตรแล้วก็ลึกประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรและก็ยังมีเหล็กเส้นที่โผล่ออกมาด้วยครับเสียวครับเสียวเสียวเดี๋ยวก็จะเร่งซ่อมแซมให้เสร็จนะครับทีนี้มาดูประเด็นเรื่องที่มีการโพสต์เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลคนเจ็บนะครับที่แม่ได้เข้ายื่นเรื่องกับฝ่ายนิติกรแล้ว
แต่ว่าในรูปมันเห็นน้ำอยู่แล้วใช่ไหมครับ หรือว่าเขาเพิ่งมาถ่าย ว่าเขาเพิ่งมาถ่ายหรือว่าไงครับ
รองนุ้ยบอกว่าโอเคไม่มีปัญหาครับแต่ว่าตอนนี้ทางเทศบาลยังไม่ได้รับใบเสร็จนะครับเพราะว่าการเบิกจ่ายเงินจากเทศบาลจะต้องเอาใบเสร็จแล้วก็ใบรับรองแพทย์มาด้วยเรื่องนี้ดีครับคือต่อไปใครที่ตกท่อหรือว่าบาดเจ็บอะไร
อ๋อ อันนี้กลางวันหรือกลางคืนนะบ่าวแล้วบ่าวพอรู้ไหมครับ
ที่อยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลนะครับจะได้เข้าใจตรงกันคือจะต้องมีภาพถ่ายใบแจ้งความใบเสร็จค่ารักษาหรือว่าเอกสารอื่นๆที่แพทย์ออกให้นะครับก็เอามายื่นเผื่อขาดเผื่อเหลือครับแต่ว่าอาจจะต้องสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลไปก่อนนะครับแล้วค่อยนำมาเบิกกับทางเทศบาลเดี๋ยวไปฟังรองนุ้ยครับ
ขั้นตอนสมมุติกรณีเคสนี้หรือเคสเคสอื่นๆครับถ้าเรา ตกท่อระบายน้ำลักษณะเนี้ยครับเรามีขั้นตอนยังไงบ้างครับสำหรับทางของเทศบาลหาดใหญ่ครับ
ครับ ขั้นตอนก็คือต้องมีภาพถ่าย
ครับ
นะครับ จุดเกิดเหตุแล้วก็ใบแจ้งความนะครับ
ครับ
ส่วนค่ารักษาพยาบาลนั้นอาจจะต้องสำรองจ่ายไปก่อน เพราะว่าเราแล้วก็มามาทำเรื่องเบิก
ครับ
เบิกมีใบรับรองแพทย์ มีค่ารักษาพยาบาลนะครับก็เข้ามาทำเรื่องเบิกนะครับ
ครับ
แต่ว่าหลังจากเกิดเหตุก็ต้องมีภาพถ่ายหลักฐานว่าเราเกิดเหตุที่จุดนั้นจริงๆนะครับ แล้วก็มีใบแจ้งความมา
เขาต้องต้องต้องเอาไปยื่นตรงไหนครับ
ยื่นที่ฝ่ายนิติกร
ของเทศบาล